สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางวันที่สามสิบเดือนสิบจากเดือนตุลาสองห้าหกแปดจ้าแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบเก้าปิดไปมือหนึ่งจากมือนี้รุ่น ต่อของวันที่สามสิบเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางวันที่สามสิบจะมาเบิ่งผลวันที่ยี่สิบแปดกันก่อนจะสำหรับฮั่งเส็งจ้า แนวทางรอบเช้าเด่นสี่และสามผลรอบเช้าจ้าเจ็ดหนึ่งแปดล่างสี่แปดสำหรับ แนวทางของเฮา รอบเช้า สี่แปดตรงตรงจัดตัวเน้นเลยสำหรับฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบแปดจ้ะ เด่นสี่รุดสี่มาจ้ะ สำหรับรอบบ่าย ศูนย์กับเก้าผลของรอบบ่ายจะหกหนึ่งสี่ล่างห้าหก สำหรับหนึ่งสี่อยู่เสามาออกบ่ายอีกเนาะ โอเคจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งที่ยี่สิบแปดจะตามนี่เลยจะสำหรับแนวทางของเรามารอบเช้าจะตรงๆตัวเน้นสี่แปด วันที่สามสิบมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางวันที่สามสิบรอบเช้ามื้อนี้เลขเด่นให้ แปดกับเจ็ดวิ่งลูดจ้ะ ทั่วประกบคู่มื้อนี้หูซึก แปลกๆเด้อเนี่ย แปดกับเจ็ดวิ่งลูดใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จะจับคู่แปด หก แปด สี่ แปด ห้า แปดหนึ่งแปดเจ็ด สำหรับเด่นเจ็ดจ้ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก รอบบ่ายให้เด่นสองและหนึ่ง ถ้ามักถ้าชอบกูเรียนกันระวังไว้ด้วยราคาเนาะสำหรับแนวทางจะหุ้นนี่คือหุ้นฮั่งเส็งหุ้น จีนจ้ะถ้ามักถ้าชอบคู่คู่เด่นก็ นำไปเป็นแนวทางได้เนาะ อย่างหุ้นจีนเมื่อวานนี้รอบบ่ายมาออกคู่เด่นเต็มๆเลยสามแปดสองแปดบ่ได้จับหายมาเต็มๆเลยคู่เด่นสำหรับหุ้นจีนเมื่อวานอือหือ จับคู่เด่นสอง เจ็ด สองห้า สองสี่ช่วงนี้มักมาคู่เด่นมักมาคู่เด่นแต่ก็บ่ได้จับคู่เด่นให้ สำหรับเด่นหนึ่ง สองหนึ่ง ห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งแปดจะคู่สุดท้ายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับ เด่นหนึ่งรอบบ่ายเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า สองเจ็ดสองสี่ คู่สุดท้ายนี่คือหนึ่งแปดเด้อจ้า เลขแปดว่าแม่นเลขหยังเอารถ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า แปดหนึ่งแปดเจ็ด โอ้โห สีอันนี้กระจางเนาะ สีออกสัตว์อยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเป็นสีชมพูมันก็เลยสีจางๆ สีบ่ค่อยเข้มสีชมพู สำหรับแนวทางอ่าฮั่งเส็งมือนี่คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะเศร้าบ่ายบนล่างละกันจ้าเปรียบเทียบกันเบิ่งจ้ะสำหรับแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีรุดจะมีตัวหมักตัวชอบปล่อยตามเนาะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีก ทีหนึ่งละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าหากเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เราจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่จอยลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า